จมูกดูสันเป็นคม ทรงผมก็ดูยุ่งเหยิง กระเป๋ากระเซาะกระเซิง กางเกงก็ดูเถิดเทิง กระเจิดกระเจิง เมื่อเจอหน้าเธอ คือการที่อาซิงได้พรรณนาให้เห็นถึงความโดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ เธอเป็นจอมยุทธหญิงที่มีวิชาการปั้นหมั่นโถที่เหนือชั้น มาพร้อมกับท่าทางที่ดูเงียบขรึมพูดน้อยและขี้อาย แต่เมื่อถึงคราวที่เธอต้องแสดงฝีมือ เธอก็สามารถนำพาทีมเส้าหลินให้รอดพ้นวิกฤตจากสถานการณ์ที่กำลังคับขันทำให้ทีมเส้าหลินพลิกกลับมาชนะได้อย่างงดงามทำให้ตัวละครตัวนี้มีความโดดเด่นและมีมิติน่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง ใช่แล้วล่ะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงอาเหมย สุดยอดนักปั้นหมั่นโถแห่งนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่อยู่นั่นเอง จอมยุทธเล่า เล่าเรื่องจอมยุทธอาเหมย เด็กสาวผู้หาเลี้ยงชีพด้วยการปั้นหมั่นโถขาย วิชาการใช้ฝ่ามือในการนวดแป้งของเธอนั้น ดูสงบเยือกเย็น และแฝงไปด้วยพลังซ่อนเร้นที่ดูน่าค้นหา เพราะไม่ใช่วิชาที่เน้นการใช้พละกำลัง แต่เธอใช้หลักการอ่อนต้านแข็ง ซึ่งแฝงไปด้วยปรัชญา เมื่อฝืนไม่ไหวก็พลิ้วไปตามกระแสแห่งพลัง นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถในการปรับลุคไม่ว่าจะเป็นนักปั้นหมั่นโถ คุณยายวรนาถหรือจะมาในมาดของแม่ชี ET ในตำนาน แต่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่า เธอก็มีมุมนี้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ก่อนเราจะมาติดตามเส้นทางชีวิตของอาเหมย เรามารู้จักกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้กันก่อนนะครับ อาเหมยถือเป็นสุดยอดฝีมือที่เข้าขั้นจอมยุทธหญิงคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่เธอดูเป็นคนขี้อาย และค่อนข้างจะไม่มั่นใจในตัวเอง จึงทำให้เธอดูเหมือนจะเป็นคนเก็บตัว พูดน้อย และไม่ค่อยเข้าสังคมกับใครเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้มาพบกับอาซิง เด็กหนุ่ม ผู้ฝึกวิทยายุทธบาทามหาการ มาจากวัดเส้าหลิน ที่ตอนนี้กำลังทำวิจัย โดยการเก็บขยะหาเลี้ยงชีพ เมื่ออาซิงได้ผ่านมาเห็นวิชาการปั้นหมั่นโถของอาเหมยเข้าโดยบังเอิญ ทันทีที่ได้เห็นวิชาของอาเหมย อาซิงก็อดไม่ได้ที่จะพรรณนาชื่นชมแบบนี้
เออเออเธอน่ากลัว ดูดูดูไม่ได้เลย
เพราะเขารับรู้ได้ในทันทีที่ได้พบกันว่าอาเหมยนี่แหละคือยอดฝีมือตัวจริงคนหนึ่งเลยทีเดียว แม้ว่าอาเหมยจะดูเงียบขรึม แต่เขาก็ได้เปิดใจสานสัมพันธ์กับอาซิง เธอปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้ดูดีขึ้นกว่าเก่า จากสาวน้อยขี้อายที่ปั้นหมั่นโถขาย กลายเป็นคุณยายวรนาถแล้วก็ทิ้งมาดเดิมๆ เพิ่มเติมด้วยการเป็นแม่ชี แถมโดนแซวว่าเป็น ET แต่เธอคนนี้ก็พาทีมเส้าหลินพลิกเอาชนะทีมปีศาจมาจนได้ การใช้วิชาอ่อนต้านแข็ง สยบพลังลูกเตะที่รุนแรงของทีมปีศาจลงได้อย่างง่ายดายนั้น นับได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่สามารถจะทำกันได้ง่ายๆเลย เพราะแม้แต่ยอดฝีมืออย่างศิษย์พี่4ฝ่ามือยมทูตหรือศิษย์พี่3อาพรเหล็กก็ยังไม่สามารถสยบลูกเตะที่รุนแรงของทีมปีศาจลงได้ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือของอาเหมยย่อมไม่ธรรมดา การที่อาเหมยสามารถสยบพลังเตะที่รุนแรงของทีมปีศาจลงได้อย่างง่ายดายจัดว่าหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียว เมื่อประสานพลังกับวิชาบาทามหาการของอาซิงแล้ว ก็ยากที่ทีมปีศาจจะต้านเอาไว้ได้ ชนิดที่ว่าสนามฟุตบอลพังกันเลยทีเดียว
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
ใช่เลยเจ้านายพวกเราทุเรศมากเลยนาย
โอ้ยบ้าเอ้ย
หลังจากทีมเส้าหลินคว้าแชมป์ในศึกไชน่าซุปเปอร์คัพได้สำเร็จ อาเหมยและอาซิงก็ได้กลายเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการ ร่วมกันผลักดันการฝึกวิทยายุทธให้เป็นที่แพร่หลาย ได้อย่างที่ฝันเอาไว้ในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอาเหมย สุดยอดนักปั้นหมั่นโถ แห่งนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่ ผู้ที่มีทั้งสุดยอดวิชาอ่อนต้านแข็ง สลายพลังโจมตีที่รุนแรงลงได้อย่างง่ายดายราวพลิกฝ่ามือ พาทีมเส้าหลินคว้าแชมป์ไชน่าซุปเปอร์คัพไปได้ในที่สุด เรียกได้ว่าอาเหมยเป็นตัวละครที่ทำให้เรื่องราวของนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่มีสีสัน และอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดมา เพราะถ้าหากขาดอาเหมยไปสักคนหนึ่งแล้ว ทีมเส้าหลินก็คงไม่สามารถเอาชนะทีมปีศาจลงได้ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าอาเหมยเป็นตัวละครที่ประทับใจมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้จอมยุทธเล่าได้ฟังกันบ้างนะครับ และถ้าชอบจอมยุทธเล่าก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆในยุทธภพจากจอมยุทธเล่าได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนจะจากกันไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง หากมีเนื้อหาผิดพลาดตกหล่นประการใดไปบ้าง จอมยุทธเล่าก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ